นี่ฮะที่ฮะเรานี่ครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมในเกม Motor City เกมมือถืออีกแล้ว มันเป็นเกมแนวจำลองส่งของ Grab Food นะฮะ มาไหนเรามาเล่นกันเลยดีกว่า แน่นแน่นเราต้องไปรับ quest นะครับ อ่า มีพัสดุให้เราไปส่ง กดไม่ค่อยติด โอเค เริ่มต้น ไปส่งของ โว้ สี่ร้อยเมตร เหินเลย นี่เล่นท่า <laughs> เราเป็นเคอรี่ที่ดีนะครับ รถเราสีส้มนะฮะ เคอรี่นะฮะ เราเป็นเคอรี่นะครับ พูดชื่อแบรนด์ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวโดนฟ้องนะครับ เวลาเล่นอะไรพิเรนพิเรนนะ <laughs> ส่งของครับผม โห ได้หกสิบห้าบาท ก็ถือว่าดี กดไนโตร เพื่อเพิ่มพลังความเร็ว โอ้ย หมอบ หมอบเขาเรียกว่าหมอบนะฮะ เขาเรียกว่าหมอบ สามร้อยเมตรนะครับ มี quest ใหม่ เดี๋ยวเราขับย้อนสอน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยิ่งเราขับเร็วเนี่ย เราจะยิ่งได้ค่า เอ่อ ไนโตรนะครับ ไนโตร ความเร็ว ได้ค่าความเร็วนะครับ เห็นไหม ยิ่งเราขับเร็วเราก็ยิ่งได้เงินเร็วนะ มันให้เราขี่มาด้วยความเร็ว เจ็ดสิบ นะครับ เราต้องไปนู่น พออยู่หรอก แต่ว่าเราต้องไปกลับลำมาไกลๆก่อน มา เก็บเงินด้วย อ๋อต้องใช้ เจ็ดสิบ ขึ้นไปครับ เราถึงจะผ่านภารกิจนี้ เรามาด้วยความเร็ว แปดสิบสาม นะ ความเร็วของเราสูงสุดคือ แปดสิบสาม เฮ้ย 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 เกือบแหกโค้ง มันให้เราไปทำอะไรต่อเนี่ย เพื่อ อ๋อ ซ่อมมอเตอร์ไซค์ เอาอัปเกรด เฮ้ย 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 อัปเกรดเครื่องยนต์ ว้าว มี โอ้โห มีไปยันบิ๊กไบค์ด้วย บิ๊กไบค์ มีไปยันบิ๊กไบค์ด้วยนะฮะ แปดพัน ขออัพก่อนได้ไหม มีงานให้เราทำอีกแล้วครับ ข้างหน้า ขอเล่นก่อน ส่วนก็เป็นเด็กแนว อ่า เฮ้ย เจ้าไหนมันมาจอดทับที่วะ มันคือการแข่งขันแบบจับเวลาครับ เราจะทะเลถลายไม่ได้ ลูกค้าเร่งนะฮะ ลูกค้าเร่ง <laughs> ทำไมรถมันเป็นอย่างนี้อ่ะ โอ้ขี่ยาก ทำไมคันนี้ขี่ยากจังวะ โอ้ย มาแล้วครับจังหวะนี้ซิ่งซิ่ง ซิ่งซิ่งครับ ซิ่งซิ่ง ซิ่งซิ่งครับคันนี้ อ่าครับยกล้อด้วยยกล้อด้วยครับยกล้อครับเด็กแว้นครับเด็กแว้น ไปครับนี่ครับเคอรี่ประเทศไทยครับเป็นอย่างนี้ครับโอ้โหเคอรี่เคอรี่ครับ พอเราบิดได้ถึงร้อยสามสิบเราก็จะกลับลำโอเคประมาณตรงนี้เนาะ เราจะกลับลำชมพูเฮ้ยคลองคลอง เราจะไม่ลงคลอง มา อ่ามาแล้วจังหวะนี้ โอเค แต่มันไม่ได้ตังค์ เรียบร้อยลาวาคูณสองครับเอาไหมไม่เอาเออแล้วกูกลับมาขี่รถตุ๊กตุ๊กด้วยนะมึงให้กูมารถอย่างเท่มึงให้กูขี่ตุ๊กตุ๊กกลับ อืมฟิปเลย เป็นไง โอ้ยกระตุก <laughs> ฟิปเสร็จแล้วก็กลับบ้านนะครับโอ้ยเป็นร้านอาหารหรอ ความเร็ว เอ๊ะ หนึ่งร้อยบาท ไม่มีเวลาจำกัดนะครับมีแต่ พัสดุ อย่าห้ามเสียหายนะครับโอ้ยส่งพิซซ่าอ๋อ เป็นเด็กส่งพิซซ่า ตอนนี้เราได้ติปแน่ครับได้ติปแน่เพราะเรามาไว ไม่เล่นไม่เล่นนะไม่เล่นครับ อ้าวไอ้หลอกกู ถนนแม่งหลอกกูไปยังไงอ่ะ มาแล้วครับพี่ พี่ครับ พี่อยู่ตรงไหน ผมจะขึ้นไปหาพี่ยังไงเดี๋ยว อ้าว เจอแล้วไอ้น้อง แต่ไม่น่าถึง ไม่บัดดิหนุ่ม ไอ้หนุ่มก็งงครับตอนนี้หาทางขึ้นไม่ได้เหมือนกัน ทั้งคู่เลย เฮ้ยเอาแล้วไอ้หนุ่มขึ้นไปแล้ว ขึ้นบ้าง หนุ่มขึ้นได้กูต้องขึ้นได้ วู้ มาแล้ว มึงไปทำอะไรอยู่ข้างบนนั้นนะกูถามจริง กูไม่ได้แล้วเนี่ยหนึ่งร้อยกูเนี่ย อ่าด้วยความเร็วเพื่อนดู จังหวะนี้ เราจะออกไปแตะ ขอบฟ้าวู้ สวัสดีครับโอ้ยไปรษณีย์ว่ะ ไปรษณีย์ไปรษณีย์ส่งไปรษณีย์ เหมือนเดิมครับมีเวลาสองนาที รีบไปอ่าแล้วฮะโอ้โหห้าร้อยเมตรแล้วไม่เป็นไรครับไม่ใช่ปัญหาครับอืมไปส่งเอกสารนะเป็นเด็กส่งเอกสาร ฮึบหลบอืมเป็นความชำนาญนะครับความชำนาญทั้งนั้นการขี่มอเตอร์ไซค์ของเขานะครับ ตุกตุกคันโก้นะฮะ ไม่มีใครขี่ตุกตุกได้เซียนเท่ากับเขาคนนี้ เรียบร้อยครับ ร้อยยี่สิบแปดบาท โอเค ในตัวเกมเนี่ยมันก็มีกิจกรรมให้เราทำมากมายนะครับ ไม่ใช่แบบว่าแค่ส่งของนะครับ จะสังเกตได้ว่าใน map เนี่ยจะมี player เล่นอยู่กับเราด้วยนะ นี่เห็นไหมทุกคน player จะอยู่นี่ นี่นะครับ player คนอื่นนะ มันเป็นเกมออนไลน์นะครับ ไป เดี๋ยวเราไป รับ job ตรงนู้นต่อดีกว่า โอ้โห แล้วจอดนี้รถพยาบาล ตืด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 โอ้โห ส่งไปรษณีย์แก ร้อยสิบห้าบาทไป เป็นเด็กส่งเอกสาร ขับรถส่งเอกสาร เดี๋ยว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  ไอ้บ้า คิดว่ามันเป็นทางที่แบบมันหัก กลัวแบบฮึบลงไป ฮึบ มา โอ้โห อย่าบอกคุณนะว่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ เฮ้ย
แค่คุณส่งยิ้มผมก็มี
โอ้ย ตำรวจ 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 เจอตำรวจ อันนี้ส่งอะไรเนี่ย ของตำรวจเนี่ย เป็นของแตกง่ายด้วย มีเวลาสองนาที เราต้องขี่แบบระมัดระวังนะครับ เพราะนี่คือพัสดุของคุณตำรวจนะครับ น่าจะเป็นของกลาง นะฮะ ง่ายอยู่นะ ขับรถ ไปเที่ยว กันไหม จะไปก็รีบไป มาแล้วครับ ถึงแล้ว ได้ร้อยห้าบาท คือจริงๆทำงานแถวนี้มันก็ไม่คุ้มเลยอะ ไม่คุ้มเลย ไม่คุ้มค่าน้ำมันเลย ไหนดูซิมีที่ตรงไหนให้เราวิ่งอีกไหม งานเฟสตรงนี้ มีแต่เอ่อบราบราบรานะฮะ แถวแถวนี้ แถวแถวนี้ เอาไปแถวแถวนี้แล้วกัน ใกล้ดี ผมไม่รู้ว่ารถคันต่อไปมาราคาเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวเราลองไปส่งอีกสักงานหนึ่ง แล้วเราก็ค่อยไปแบบว่า ไปดู ว่ารถต่อไปมาคันเท่าไหร่ ส่งอะไรครับผม โอ้ยเป็นร้านอะไรอ่ะ ร้านเค้ก ส่งเค้ก ห้าสิบบาท เอาหมดอะ ไม่เลิกงานไม่ยากจน เค้กห้าสิบบาทกูก็เอา โอ้โหป่ะ น่าจะแกว่งๆหน่อยนะ เค้กอะ มันอาจจะแหว่งๆหน่อย ได้สี่สิบ ไม่เป็นไร เนี่ย กูเอาจากตรงนี้ก็ได้ ได้กี่บาท อืม ได้เยอะๆ ขับกลับบ้านดีกว่า อ่า มี player มาสองคนละ ไหนดูซิ มอเตอร์ไซค์คันต่อไปราคา แปดพัน เลยเหรอ แพงเกินไปแล้ว อันนี้หมื่นหก โอ้ ไม่ไหวหรอก นาย นายขี่อะไรของนายอ่ะ อืมไอ้น้อง นี่เด็กแว้นเขายกล้ออย่างนี้นี่นี่ ก็เป็นไงกันบ้างครับคลิปนี้ก็ขอเจอดีนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ได้กดติดตามกับ MR CATTY TV กันด้วยนะครับคลิปนี้มันไม่ค่อยมีอะไรนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีเกมเล่นด้วยใครที่สนใจเกมนี้ก็ไปหาโหลด กันได้นะครับโอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากที่มารับชมนะครับผมผมพอแล้วครับกับการขี่ รถถกของนะครับโอเคบ๊ายบายครับผม
แค่คุณส่งยิ้มผมก็มีแรงใจ อย่าเพิ่ง bye bye หรือเดินไปจากผม สักนิดอย่าเพิ่งคิดถึงผมถ้าคุณฟังผม ผมขอขอบเตียงครับ ขอบตาครับ ขอบคุณครับ ถูกแล้ว